หลังที่จากเฟลนะครับ <laughs> ต้องยอมรับว่า ไม่สุขสมหวัง ทำตัวนี้ แล้ว มันหงุดหงิด ไม่จบครับ ไม่จบจริงๆ เดี๋ยวลุงตุ้มจะทำใหม่ ทีแรกตั้งใจว่าจบตรงนี้แล้วจะใช้เครื่องตัวนี้ชุดนี้สำหรับการทำ workbench ไปต่อไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้ไม่จบเดี๋ยว workbench มันตัวใหญ่นะครับใหญ่กว่านี้ เป็นหลายเท่าเลย 4-5 เท่าใหญ่กว่านี้เยอะเลยอะ แล้วมัน จะเสียหายมากกว่าก็เลย มาเก็บข้าวเก็บของเอามันเป็นระเบียบนิดนึง นะเก็บข้าวเก็บของ เนี่ยทำ workbench จะทำลงในเครื่อง DeWalt 7492 ตัวนี้ ตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้แกะเลยกะว่าจะแกะในคลิป แล้วก็จะทำ เสร็จสุดท้ายมันทำไม่ได้ครับก็เลยเก็บของดีกว่า เดี๋ยวทำตัวนี้ใหม่เดี๋ยว วันนี้ ดูก่อนว่าอุปกรณ์ร้านปิดไหมเพราะช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่พอดี ถ้ามันไม่ปิด เราก็ซื้อของมาทำต่อ เนี่ยนะครับ เครื่องเลื่อยตัวนี้ก็ ยังวางเกะกะอยู่เพราะจะไม่เอาเข้าที่ตัวนี้จะเอาเข้าที่โรงงาน เก็บข้าวเก็บของแล้วก็ยังไม่เข้าที่ดีเดี๋ยวเพราะว่า หลังจากที่ทำตัวนี้ เสร็จ หลังจากทำตัวนี้เสร็จ ก็จะ ทำ workbench แล้วก็จะมาเคลียร์ ตรงส่วนนี้ วางเลื่อยตัดองศา นะครับตัว เลื่อยตัดองศาที่อยู่นี่ ของสแตนเล่ แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นที่เก็บไม้นะครับที่หยิบใช้ได้ง่ายหน่อยนิดหนึ่ง บนโต๊ะนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยดีมากนัก ของก็ยัง วางอยู่เต็มไปหมดที่อยู่บนนี้ ผ่านการใช้งานมา <laughs> ของคลิปที่แล้ว ยอมรับนะครับว่าลุงตุ้มเฟลจริงๆว่าเมื่อคืนนี้ก็ จบงานแล้วก็เอ๊ะเราผิดพลาดอะไรเหรอขาดอะไร ก็มาสรุปทบทวนว่าเรายังต้องเพิ่มโน่นต้องจัดการเรื่องนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดเรื่องของการออกแบบครับ การเขียนแบบลุงตุ้มเขียนบน SketchUp ได้สามารถทำใช้ SketchUp ได้และสามารถใช้ Illustrator ได้ ใช้ได้คล่องเลยล่ะ แต่ไม่เอามาใช้งาน ไปนั่งสร้างอยู่ที่บ้านที่กรุงเทพแล้วลุงตุ้มลืม save ไฟล์งานมา ลืมไม่ save อะจริงๆมันต้องแชร์เข้า SB NAS ไว้ แล้วก็เสร็จโหลดมาใช้งานทั้งที่คอมพิวเตอร์อยู่ที่เราก็มี เราก็แบบด้วยความเคยชินเนาะ คิดได้ก็ทำไปพอทำไปเสร็จแล้วมันก็พลาดนะครับ จริงๆ SketchUp มันจะคำนวณเรื่อง360 องศาได้จะหมุนได้จะดู top view side view ดูได้หมด นะฮะมาทบทวนว่า เรา พลาดตรงนี้แหละเทคโนโลยีมีแต่ไม่นำมาใช้ แต่ถามว่าท้อไหมไม่ได้ท้อนะครับไม่ได้ท้อไม่ได้ถอยอะไรทั้งนั้นแหละ มันแค่เสียเวลาแต่เวลาที่เสียไปมันก็คุ้มว่าเรา อาจจะต้อง ตัวใหม่มันจะต้องไม่พลาดนะฮะ ตัวใหม่ไม่พลาดอ่ะคิดว่าคงจัดการได้ดีกว่านี้เยอะ อกหัก เลยมานั่งพักแล้วก็กินกาแฟอยู่ตรงนี้ เฟลนะฮะเมื่อคืนนี้ลุงตุ้มถือว่า ก็คิดเยอะเหมือนกันนะว่า เอ๊ะเราหรือเราอายุเยอะไปวะ บอกไม่ใช่นะคนเยอะกว่าเรามันก็ยังมีก็ความจำดีๆก็ยังเยอะ ไม่รู้คิดสับสนในตัวเองแต่ก็หาทางออกได้ก็คือ อย่าท้อ แค่ไม่ท้อกับมันทุกอย่าง มันสามารถเบ็ดเสร็จได้ นะเครื่องไม้เครื่องมือเราก็ถือว่า ระดับเทพแล้วอะ เนี่ยลุงตุ้มขนซื้อเครื่องมือมาขนาดไหนเนี่ย ขนซื้อมาเยอะแยะเต็มไปหมดอยู่ข้างล่างนู่นก็เยอะ เครื่องมือเราระดับเทพเลยนะ แต่เรามาพลาดที่วิธีการคำนวณ นิดหนึ่งเราอาจจะด้วยความเคยชินประหยัดไม้เอาให้ลงตัวไม้ บางอย่างประหยัดไว้ไม่มีประโยชน์ โบราณเขาว่าไว้ฆ่าควายเสียดายเกลือมันก็เน่านะครับ แต่เรา นะก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับว่าอย่าท้อกับมัน อย่าท้อกับมันเอาเสร็จแล้วก็พักไปดูตรงนี้บ้าง ที่สวนเดี๋ยววันนี้ จากเคร่งเครียดจากงาน DIY ละ นะช็อปอยู่นั้นเคร่งเครียดมาพอสมควรละ ท้อแท้ไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับก็เดี๋ยวแก้ไข วันนี้จะมาเคลียร์เรื่องของระบบน้ำในสวนอีกนิดนึงเพราะว่า หลังจากที่ ผ่านหน้าฝนมาเราก็ใช้งานกันมาไม่เยอะ พอเข้าหน้าแล้งหน้าร้อนแล้วเนี่ยเราต้องใช้เยอะละ ระบบน้ำในแปลงของลุงตุ้มเนี่ย <laughs> บอกได้เลยว่า มันคือเครื่องสำรอง นะฮะ เนี่ยคือเครื่องสำรองก็คือถ้าแปลงไหนมีปัญหาจะถูกถอดจากแปลงนี้ไปวันนั้นก็ถอด ชุด โซลินอย หรือว่าโซลิก เนี่ยไปให้แปลงคุณหนุ่ยแล้วก็ลืมเฮ้ยทำไมเครื่องเราเสียวะ เนี่ยหายไปตัวหนึ่ง ลุงตุ้มจะให้ความสำคัญเรื่องระบบน้ำในคลิปก่อนลุงตุ้มก็บ่นเรื่องระบบน้ำไปว่าคนไม่ค่อยสนใจ เดี๋ยวลุงตุ้มจะให้ความสำคัญนะมันเสียเวลาในการรดน้ำ พอเรามีระบบดีๆเนี่ยจะทำให้เราแบบทำงานแบบเดินหน้าได้ วางโครงข่ายไว้หมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นท่อ PE ท่อ PVC ทั้งสวน แปลงนี้เป็นแปลงส่วนตัวของตุ้มยังไงก็ต้องชุ่มชื้นทั้งแปลงเห็นไหมฮะ ถึงต้นไม้จะโตแล้ว แต่ก็ต้องให้น้ำมันเรามีน้ำอยู่เราไม่ได้เสียแรงที่เราต้องไปรดน้ำซึ่งค่าไฟก็ถัวเฉลี่ยที่สวนลุงตุ้มเนี่ยเสียแค่เดือนหนึ่งก็1,000 กว่าบาทไม่ได้เยอะ อ่ะลุยมันเข้าไปนะครับ คลิปนี้ยังไม่รู้เลยจะตั้งชื่อยังไงดี <laughs> ไม่รู้ประเด็นอะไรนะฮะก็พูดกันโดยรวมๆแล้วกันว่ามันอกหัก รักเขาข้างเดียว <laughs> แต่ไม่ดูสภาพตัวเองนี่แหละครับกลับมาก็วนเวียนมาตรงนี้ แต่ลุงตุ้มตั้งมั่นเลยนะยังไงก็ต้องได้ยังไงก็ต้องจบนะฮะ มันไม่พ้นเงื้อมือเราไปได้หรอกยังไงก็ต้องเสร็จตัวนี้ยังไงก็ต้องเอาให้ได้และต้องสวยกว่าเดิมด้วย ต้องชัวร์กว่าเดิมเพื่อให้โชว์ชาวโลกเขาได้ว่าเฮ้ยคนไทยก็ทำได้นะไม่ใช่เฉพาะฝรั่งทำ คนไทยก็ทำได้ นะที่สำคัญลุงตุ้มทั้งถ่ายเองทั้งตัดต่อวิดีโอเอง ที่แรกตั้งใจว่าจะทำคลิปนี้ให้เป็น ที่สร้างเครื่องนี้ให้เป็นคลิปเงียบ แบบไม่พูดอะไร สุดท้ายมันเฟลเลยก็ต้องพูดในคลิปบ้างเข้าไปดูในคลิปกันนะครับลุงตุ้มมี ลงไว้ละไปดูกัน วิธีการทำไม่ได้บอกวิธีการทำนะครับก็ให้ดูขั้นตอนในการทำเสร็จสุดท้ายมันเฟลก็เลยต้องพูด กะว่าจะทำแบบเงียบๆไปเลย นะให้สำเร็จออกมาเป็นตัวเพื่อ ฝรั่งมันจะได้ดูเราได้บ้าง <laughs> ฝันอย่างนั้น เอาเท่านี้ละนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่คลิปนี้ขอให้ลุงตุ้มได้ ระบายความรู้สึกสักนิดหนึ่งนะฮะว่ามันเฟล ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมลุงตุ้ม